สวัสดียามเย็นค่ะ แม่สมศรีพาชมดอกไม้ในสวนก่อนที่เขาจะหมดฤดูดอกไม้นะคะเพื่อนๆค่ะตอนนี้ต้นฟิวเจอร์ที่แม่สมศรีมาลงไว้มีด้วยกันอยู่สองต้นนะคะ ต้นละสีค่ะ นี่ดอกอ่าเขากำลังจะร่วงโรยกำลังจะหมดหน้าไปแล้ว เอามาให้เพื่อนๆได้ชมก่อนนะคะ ดอกไม้ในสวนของแม่สมศรีมานับกันดูนะคะว่ามีกี่ชนิดนะคะเพื่อนๆค่ะ และใกล้ๆกับอันนี้จะมีชื่อว่าดอกฟิวเจอร์ ใกล้ๆกันก็จะเป็นดอกกุหลาบเพิ่งลงปีแรกค่ะ ตอนนี้ออกดอกแล้วนะคะ ออกดอกแล้วค่ะ เหมือนจะเป็นสีขาวหรือสีเหลืองนะคะ ที่เห็นข้างในไม่แน่ใจนะเพื่อนๆค่ะ นี่ต้นทานตะวัน อ่า นี่จะเป็นชนิดที่สาม ต้นทานตะวันมีด้วยกันอยู่สองต้นนะคะเพื่อนๆค่ะ อยู่คนละหัวมุม และก็จะมีดอกกุหลาบที่อยู่ใกล้ๆกันอีกค่ะ นี่ มีหลายชนิดมาก อันนี้ยังไม่ออกดอกเลยไม่รู้ว่ามีดอกสีอะไรนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ต้นคามิราชื่อเดียวกันกับราชินีของอังกฤษค่ะเพื่อนๆค่ะ พ่อใหญ่แม่สมศรีได้มาในงานวันเกิดก็เอามาลงไว้เพราะเขาอ่าแตกพุ่มแตกกอออกจะเป็นต้นใหญ่มีดอกใหญ่นะคะ เอามาลงไว้หัวมุม นี่อีกดอกชนิดหนึ่งนะคะเพื่อนๆค่ะ แม่สมศรีก็ไม่รู้ว่าดอกทิวลิปไหม คล้ายๆกัน อ่าทิวลิปหรือทิวลี่ เรียกไม่ถูกนะคะ ตามมาติดๆ นี่ก็จะเป็นอีกชนิดหนึ่งค่ะ อันนี้ก็ยังไม่รู้นะ อันนี้เอามาลงเป็นปีแรกเหมือนกันค่ะเพื่อนๆค่ะ ตอนนี้ดอกกำลังเริ่มออกแล้วค่ะนี่ ลงเป็นปีแรก วันนี้พาเพื่อนๆมาชมสวนหย่อมหน้าบ้านนะคะ นี่ อ่า มีชื่อภาษาอังกฤษนะคะเพื่อนๆค่ะ จะให้เพื่อนๆดูชื่อภาษาอังกฤษ อันนี้เอามาลงใหม่นะคะ ต้นละที่แม่สมศรีซื้อมา อ่า สิบสองปอนด์นะคะ นี่ ประมาณสี่ร้อยกว่าบาทนิดๆนะคะ อันนี้ที่เป็นซื้อมาลงนะคะ ปีหน้าเขาก็จะแตกกอ กอใหญ่มาก เพราะนี่ชนิดเดียวกันแต่คนละสีนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่สีเหลืองนี่ดอกลายเสือที่แม่สมศรีเรียกนะคะ แล้วก็จะมีอีกต้นหนึ่งก็คือต้นคาเมรา อ่า แต่ว่าที่อยู่หัวมุมคนละสีกันนะคะ นี่สวนหย่อมบ้านแม่สมศรี นี่ที่เห็นนี่มีแต่ต้นไม้ดอกไม้ทั้งนั้นเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ก็ดอกไม้ค่ะ ปีนี้ลงทุนไปกับดอกไม้เยอะมากเลยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ ฟิวเจอร์เหมือนกันที่แม่สมศรีบอกว่ามีด้วยกันอยู่สองสีนะคะ เพราะว่าซื้อมาพร้อมกันค่ะ นู่นค่ะ สีที่เห็นไปช่วงแรกจะปลูกไว้อีกหัวมุมหนึ่งนะคะ นี่ นี่จะเป็นสีขาวๆนวลๆค่ะ และก็อยู่ใกล้ๆกับดอกกุหลาบเหมือนกันค่ะ กุหลาบก็เพิ่งออกดอกนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็มาลุ้นกันดอกเขาบานแล้วก็จะมาเก็บภาพให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ อันนี้ก็แม่สมศรีก็ไม่รู้ว่าดอกอะไรนะคะ ซื้อมาเห็นดอกเขาสวยดี อันนี้จะเป็นอีกชนิดหนึ่งนะคะ ดอกเขาเป็นสีม่วงๆนะคะเพื่อนๆค่ะ ช่วงที่เขามีดอกเขาสวยมากนะคะ แม่สมศรีเก็บเมล็ดเอาไว้ตั้งแต่ปีที่แล้ว แล้วก็เอามาหว่านค่ะ เขาเกิดนะคะเพื่อนๆค่ะ แทนแทนต้นนี้ก็ต้นทานตะวันค่ะ ที่บอกไปนะคะ ก่อนหน้านี้ว่ามีสองต้น นี่จะเป็นอีกต้นหนึ่งนะคะ นี่ นี่ก็ดอกกุหลาบหน้าบ้านเลยค่ะ อ่า พ่อใหญ่ซื้อสั่งมาจากออนไลน์นะคะ เราก็ไม่รู้ว่าดอก ดอกเขาเป็นกุหลาบที่แบบว่าเป็นกุหลาบพันเลื้อย หรือว่ากุหลาบกุหลาบที่แบบว่าเป็นต้นใหญ่นะคะ พ่อใหญ่แม่สมศรีซื้อสั่งออนไลน์มา เราก็ไม่รู้ว่าดอกอะไรนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ มีแต่ดอกไม้ทั้งนั้นเลยนะคะ ดอกดาวเรืองเหมือนบ้านเราก็มีนะคะ นี่ที่กำลังเกิดก็มีนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ต้นนี้แม่สมศรีจะให้ดูก็คือ ก่อนหน้าที่แม่สมศรีให้ดูไปเมื่อกี้เขาจะมีดอกด้วยกันสีม่วง เป็นคล้ายๆกับดอกขนไก่บ้านเรานะคะเพื่อนๆค่ะ สวยมาก แต่ก็ลุ้นว่าเขาจะโตหรือเปล่า เพราะว่าแม่สมศรีหว่านเมล็ดนะคะ ปกติ อ่า เขาจะมีหัวฝังดินอยู่แล้ว เขาก็ถึงเวลาถึงหน้าเขาจะก็จะงอกเงยขึ้นมา แต่ปีนี้แม่สมศรีหว่านเมล็ดเขาก็เลยดูไม่ค่อยโต ก็ไม่รู้ว่าเขาจะออกดอกให้แม่สมศรีเห็นหรือเปล่านะคะเพื่อนๆคะ นี่ก็เป็นดอกไม้ที่แม่สมศรีแยกเอามาลงนะคะ สวนหย่อมหน้าบ้านนี่นะคะ นี่ดอกดาวเรืองอีกสีหนึ่งนะคะเพื่อนๆคะ ซึ่งพ่อใหญ่แม่สมศรียังไม่ได้ตัดหญ้านะคะ เพราะว่าฝนลงสองสามวันแกรอให้หญ้าแห้งก่อนนะคะ แกบอกว่าถึงจะตัดได้ถึงจะตัดคล่องก็มาเก็บภาพดอกไม้ให้เพื่อนๆชมก่อนที่เขาจะร่วงโรยไปตามกาลเวลานะคะ เพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่าบางต้นดอกก็เหี่ยวเฉาร่วงโรยไปตามกาลเวลาแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะนี่ สีแดงนี่ให้เพื่อนๆดูความสวยงาม ความสดความแดงนะคะ นี่ก็จะเป็นอีกชนิดหนึ่งดอกสีน้ำเงินนะคะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวเขาบานแม่สมศรีจะมาเก็บภาพให้เพื่อนๆดู คือสวยงามมากนะคะ แม่สมศรีไปขุดมาจากกระถางหลังบ้านที่เคยเอามาปลูกไว้ สามสี่ ปี พอถึงหน้าหนาวเขาก็จะเหมือนแบบว่าเหี่ยวแล้วก็จะตายไป แต่ว่าเขามีหัวอยู่ใต้ดิน แต่แม่สมศรีไป อ่า ไปถอนรากถอนโคนเขามาจากกระถางหลังบ้าน เอามาลงหน้าบ้านนะคะเพื่อนๆค่ะ เขาก็จะดูแคะๆแก่งๆ เพราะว่าเขายังไม่คุ้นกับดินที่อยู่หน้าบ้านที่ลงดินใหม่นะคะ เดี๋ยวเขาออกดอก เดี๋ยวดอกเขาบานแม่สมศรีจะมาเก็บภาพให้เพื่อนๆได้ชมกันค่ะ ก็คือสวยงามมากนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่นะคะ สวนหย่อมหน้าบ้านของรักของหวง ซึ่งปีนี้ได้ลงทุนกับดอกไม้และสวนหย่อมหน้าบ้านที่เราพากันทำเองนะคะเพื่อนๆค่ะ ลงผิดลงถูกทำกันเอาเองกับพ่อใหญ่สองคนค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ หน้าบ้านแม่สมศรีก็ตอนนี้สามทุ่มแล้ว ก็ยังสว่างอยู่นะคะ รถก็วิ่งกันขวักไขว่อยู่หน้าบ้านเลยค่ะ ก็มาให้เพื่อนๆได้ชมบรรยากาศชีวิตของแม่สมศรีว่าทำอะไรเป็นยังไงบ้างนะคะ เพื่อนๆค่ะ ชีวิตในต่างแดนนี่แหละค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มาเป็นกำลังใจนะคะ วันนี้ที่พาเพื่อนๆชมสวนหย่อมหน้าบ้านค่ะ ถ้าคลิปนี้มีอะไรผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขนะคะ เพื่อนๆค่ะ บุญรักษาทุกๆท่านค่ะ สวัสดีค่ะ